สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวาย 501 มือ 2 นะครับนี่กางเกงยีนลีวาย 501 มือ 2 ตัวนี้รหัส 43 นะครับเป็นงานประเทศเฮตินะครับ นี่งานประเทศเฮตินะขนาดวัดตามป้าย W 36 L 34 นะครับนี่ขนาดวัดจริง เอว 36 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.5 นี่ราคา 1,850 นะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวดูสีด้านหน้าด้านหลังครับเมื่อกี้ดูสีด้านหลังไปแล้วดูสีด้านหน้านะครับ นี่นะครับจะเป็น ป้ายประเก็นนะครับ ป้ายประเก็นรุ่น 501 W 36 L 34 นะครับนี่ตามนี้เลย สีสวยๆครับสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอน นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป้าย Red Tab Screen Levi Red Tab Screen Levi นะครับ นี่ แล้วก็จะมีปลายขา ปลายขาเป็นปลายขาเดิมๆนี่นะครับปลายขาเดิมๆเลย ริมโค้งด้านใน นี่ครับริมโค้งสวยๆเป็นการเย็บแบบด้ายเดียวนะปลายขาเดิมเป็นการเย็บแบบด้ายเดียว เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะครับ นี่นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือถูกใจ กางเกงตัวนี้นะครับรหัส 43 ทางเรามีแอดมินทั้งชายและหญิงคอยตอบอยู่นะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมป้าย Silver Lining ป้ายประเก็นหรือ ป้าย Red Tab นะครับ ติดต่อที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับขอบคุณครับ